สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปอันไปที่อันป้ากับพี่เลย
มาช่วยกัน แกะมะขามนะคะ มา
อันนี้ขนมใครเนี่ย
ขนมน้องปุ๊
ขนมไฟนี่แล้ว
ว้า
ขนมเอ็มมิว
เดี๋ยวนี้เป็นการคนทิ้งทิ้งฟังขนมนะ
ไม่ได้ทิ้ง
ไอ้มิวมันลืมมาเมื่อเช้ามันเอาไปวาง
ไอ้มิวก็ถือมาซื้อมา
ซื้อมาเมื่อเช้า
อะไรมิน
หวานด้วย
อืม
ตุ้ยข้าวเหนียว
อุ้ย โอ้ยเหงื่อเขาดิ
ตุ้ยข้าวเหนียว
มีเรื่องนี้เขาว่านั่นไม่ไหน
น้ำลายไหล
ก็ไม่น้อยอะนะ
มีบุญ
น้ำลายไหลเลย น้ำลายยายไหลย้อย มันเปรี้ยว เอาไปทาหน้านะ หมักกับน้ำผึ้ง
ได้
บอกเปรี้ยวทำไมอะเปรี้ยวเขาหน้าขาวแล้วเรานี่แหละ
ไม่ได้บอกเปรี้ยวบอกว่ามะขามมันเปรี้ยว
ปาด ฆาตกรรมปะปะ
อืม
มันขัดหน้าได้ขาว
นั่น
ลูกๆยายจะหามีดก่อน
มีบุญ
หามีดก่อนนะ
มองเห็นบ่ ฮะ แนน แนน มองเห็นหนังสือบ่ เออสายตายังดีอยู่เนาะ
ไม่ดูไกลพี่ก็ไม่เห็นแล้วเนาะ
ตอนยังน้อย
อืม
โอ้ย
ดูตัว
มีดของผู้ใหญ่เด็กเล่นไม่ได้
หาวนอนอีกแล้ว
เขาไม่ได้เป็นเล็กเขาผู้ใหญ่แล้ว
มีดผู้ใหญ่เขาไม่ให้เล่นมีด มีเขาเห็นมีดนี่เขาว่ามีด
แอดมินโตแล้ว เออแล้วไป
ของ เด็กบอกมีดเล็ก
มันมีมันเล็กไงมันก็เหมือนของเด็กแต่มันคม
ฮะ
ไหนแอดมินยังไม่โตบ่น อ้าวนึกว่าจะโตแล้ว เสียงอะไร
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
แอดมินยังไม่โตบ่น
โอ้ยอยากกินแนวย่างจังเลย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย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 
เสืออยากกิน
ไม่ได้
เฮ้ย
แมว
บอกดิไม่ได้
เฮ้ย
ทำไม
เสืออยากกินแมว
วิ่งอย่างไวเลยอ่ะจำปาวิ่งอย่างไวเลย
วิ่งแล้วเนาะมันกลัวเนาะ
เสืออยากกินแมวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มินมองหน้าเลย
เขาหยอกเล่นเขาพูดเล
มินมองหน้าเลยใค่รวะ
น เขาพูดเล่นหรอกจำปา
มาทำร้าย
ก็กวนอยู่ที่นั่นแหละดู
มิน
กลัวนะ
ระวังเสือนะ
จำปาวิ่งหลบเข้าไป
มินระวังเสือนะ
ในสวนดอกไม้แล้ว
จำปาเขากลัวนะ
อุ้ยใครมาวะ อุ้ย
อ้าว โอ้วันจันทร์ใส่สีเหลืองด้วยโอ้
ว้า
ย
วันจันทร์สีเหลืองบอกวันจันทร์น่ะ
โอ้โหลิง
อ้าว
ลิง
อันนี้ลูกลิงเหรอ
ลิงขึ้นต้นไม้วะนี่
ลูกลิงเหรอเนี่ย
ลูกลิงนะนี่
เด็กเล่นอยู่ในกลุ่มสว
อันนี้เราไว้ทำเป็นมะขามเปียกวะย่า
โอ้โหลิงกระโดด
อ้าว
อันนี้ได้มาจากที่ไหน
มาจากกกอก
โน่
โอ้มาไกลเลย
เอาไปเสิร์ฟไปเอาไปให้
เราแกะเอาเม็ดมันออกแล้ว
ตะก้อนคนละคำคนละ
แบ่งกันไปกินท
ใส่ต้มยำ
แกงในนั่น
แกงอะไรแกงส้ม
แกงส้ม
ลอง
อ้าว
แกงส้มต้มยำน้ำจิ้ม
เอาเจอรถทัวร์ว้า
เปรี้ยว
นี่นะ
อ๋อเอาไม้กินบ่
ก็มันเปรี้ยวอะไรจิ้มเกลือ
สมัคร YouTube อ้าว
มีอะไร
เอารถอะไร
เออ
รถอะไรมา
มีรถอะไรมา
รถตู้ไงรถลุง
ตู้
อืม
รถตู้ลุงบอก
แม่นอยู่
เออลุงไปซื้อของ
อืม ขอบใจขอบใจลูกแซ่บ
แตกต่างตรงไหนเขาก็เลยอธิบายให้ฟังแต่ละคน
ไม่ต้องเอาออกอันนี้
ถ้าเอามีดออกไปเก็บไว้ด้วยเหรอ
เออนั่นแหละไม่ต้องเอาก้างออกนะ
ไอ้มินได้สะ
บ่ฮู้แล้ว
แต่ถ้าเรา
จักไปใส่เราบ่เห็น
ย่า ถ้าเราไม่แช่ตู้เย็นนะมันจะออกแดงๆนะแต่เรา
ไปได้หมิวบอก
ไอ้มิ
แช่ตู้เย็น
โอ้ยอัน
วอยู่นี่
ปุ๊บนะมันจะเป็น
นี้ก็ดี
เฮ้ย
สีแบบนี้
ไปไหนแล้ว
นั่นไงอยู่ก็มีบุญอ่ะ
เอาจ้ามินไปเจอ
จักไปสิเลยตัวจะไปใส่ตัวก็ไปรถละเปี้ยวไปรถมินมันบ่จักไปใส่ละ
มินหายไปไหน
ก็ไอ้มินไปใส่ไปใส่ก็ไปรถตัวหา
อ้าว แวบแวบอยู่เมื่อกี้นี่หายไปไหนเนาะมินน้อยนี่เนาะ
ตัวจะ ไปซื้อขนมบ่ ตัวจะไปซื้อขนมบ่ไปซื้อขนมก็ไปรถ
ไปเซเว่น
โอ้ไปเซเว่นแล้วจักแอดมินยังไปใส่บ่ฮู้กัน
หลังของน้ำบ่เนาะ
ไปกันเด้อ
บ่ฮู้คือกันไปรถไปรถไปรถ
แอดมินไปกับลุงพลแล้ว
ไปเลยไปเลย
เหลือแต่แมว
มีแต่แมว
เหลือแต่มีบุญบ่อ๋อหลักตับแปรก็ยังอยู่
เหลือแต่มีบุญเดี๋ยวจะพามีบุญไปเซเว่น
อืม เสยเลยเลย
คนไม่อยู่แล้วไงเราก็ไปเที่ยวกันกับมีบุญ
ไปไปเบิดนี่เลยไปลุงจอดรถค่ะ
ไปหมดเลยแหละไปหมดเลยไป
ไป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 
อยากไปอยู่
ลุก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 
นี่
อ้าว
เอาไว้นี่ยาก
อยู่นี่บอก
เอาแบบนี้เอาไว้นี่เวลาเราหยิบใช้เราก็หยิบเอา
นึกว่าไปไหนซะแล้ว
เออฮะบอก
หายแม่
เรา
ไม่ต้องเอาออก
นี่ ที่หนูทำนะนี่เราแค่เนี้ยพอดีเลยเนี่ย
อืม
ย่า แค่เนี้ย
อ่า
มันพอดีเลยเปรี้ยวพอดีเลย
พอเลยอ่ะ
เข้าไปคือเลย
อะแต่ถ้าเอาเยอะนะโอ้โห
ฮะ
ข้อเดียวก็พอ
เข้าไปเลย
เออเขาเอาเล่านะเขาไปส่งของ
ปีก็กินไม่หมดมันเปรี้ยวหลายด้วยเนี่ย
เล่านะเยอะไปท่ายคลิปที่เราซื้อของกับป้าแตนนะ ซื้อของโค เราเยอะไปถ่ายคลิปนั่นล่ะ เราบอกในเมื่อเช้าเนี่ย
ไปรับเปลวรับออเดอร์
อืมไปรับออเดอร์เหรอ
แล้วก็ลงคอมแต่ลงคอมไม่ได้ลงคือเก่าถ้าโอนหมดเลยก็ลงทางเอฟแล้วซาวะ
ถ้ามีเขาเจอก็โทษถามเขาย่อ
เป็นเรื่องโทรศัพท์
อืม
ไม่ได้หลายก็ได้ไม่ได้หลายแล้วล่ะถ้ามันได้มาอีกวะ
ถ้ามีเขาเจอก็ถามอ้อเอามันไปแบบแบบไรก็ถามเขา เจ้าท่าโหลดของเขา เรายัง เขาสไลด์ลำคือตะเสา
เอ้าแมวออกมาแล้วบัดนี้คนผัดเสียบัดนี้
คนมีโทรศัพท์อยู่
ทำไมอยู่นิ่งแท้
ไม่เอา
จักคนไปไส
ดูท่ามีบุญหนัง
มีแต่มีบุญ
อ้าวนั่งเล่นโทรศัพท์หน้ามันจะมาอยู่นาน
จักคนไปไส บ่เห็นคนเห็นแต่แมว
เนี่ยรองเท้าอย่างนี้ก็ถอดไม่ได้นะ มันคือหน้าตาของเรา
ทอดใช้สะ
ทอดเป็นระเบียบของเขาไปข้าง
เออเอาจัดไปจัดไป
ถอดเป็นบางครั้ง
มันรองเท้านักเรียน
เอาเห็นไหมถอดเป็นระเบียบคือของข่อยนะผู้ถอดไว้ตาราง ข่อยย่างตีนเปิ้งถึงมาตลอดเดี๋ยวข่อยถอดไว้ตารางตลอดเลย
เราจะทำแปรรูปมะขาม
โดนเมื่อเช้าเลย
วันนี้เลยเราจะทำ วันนี้เลยภาษาไทยวันนี้เลยแปรรูปมะขามไหมวันนี้เลย
ก็แปรรูปมะขามเลย
แปรรูปมะขามเลย
แล้วก็ภาษาไทยแต่ว่าแปรรูปมะขาม สิว่าภาษา
การทำแปร มันเฮากับถืออยู่บ่เนาะ ยัง
ทำมะขามเก็บไว้กินนาน
เนาะแบบนี้นะเก็บแบบว่าเออกับมะขาม เออแล้วตั้งวันนี้เลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นะตั้งว่ายังไงจะตั้งว่ายังไง
นี่นะ
เอาเพลงเข้า
นี่นะ
เอาเพลงเข้าบอก
คอยไม่ได้ตั้งแบบมะขามมะเขือง
เจ้าจะว่า
คอยตั้งว่า คนอะไรมา งานเข้า
งานเข้ามาได้เนี่ย
ตั้งมันประเด็นหน่อยๆเข้าอยู่ ยากก็บอกว่าสิ
กระสอบอะไรบอก
สิ่งนี้มาจากไหนก็ว่าไปมาจากไหนอะ
สิ่งนี้มาจากไหนหรือว่ากระสอบหรือว่า
กระสอบนี้มาจากไหนก็ว่า
กระสอบนี้มาจากไหน
ให้คนเข้าไปดูเยอะๆ
กระสอบนี้มาจากไหน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ